ปลายชีวิตครับกังวลไหมครับว่าตอนแก่แล้วเราจะไม่มีคนดูแลนะครับกังวลไหมว่าตอนแก่แล้วเราจะไม่มีเงินใช้นะครับก็ถ้าเรายังวัยรุ่นอยู่เนี่ยนะครับยังมีเวลาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบ30แล้วเนี่ยนะครับเงินเก็บมียังนะครับประกันชีวิตมียังงานที่เราสามารถทำไปจนเกษียณหลังเกษียณเลยอ่ะมีไหมคิดถึงความไม่มั่นคงในอนาคตเราก็จะได้เป็นแรงกระตุ้นนะครับต่อไปคือธรรมะนะครับถ้าใครที่ไม่มีหลักยึดเหนี่ยวในจิตใจนะครับเวลาถ้าเราเฟลนะครับลำบากแล้วเนี่ยก็หาหลักยึดเหนี่ยวในจิตใจนะครับจะอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเองเนี่ยผมก็นับถือศาสนาพุทธเนาะผมก็มีพระพุทธเจ้านะครับเป็นหลักยึดมั่นในจิตใจนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์เกจิอาจารย์นะครับที่ผมเคารพนับถือผมก็จะนึกถึงธรรมะที่ท่านสอนนะครับมาเป็นหลักในจิตใจของผมนะครับใช้แก้ปัญหาเวลาที่ผมเจอความทุกข์ใจตรงนี้ช่วยได้ต่อไปคือการออกกำลังกายนะครับก็ถ้าท้อแท้นะครับออกไปวิ่งออกไปออกกำลังกายออกไปข้างนอกนะครับไปเดินเล่นไปสูดอากาศหาสวนเดินนะครับออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้นะครับสุดท้ายก็คือออกไปเที่ยวบ้างครับออกไปเจอพบผู้คนบ้างนะครับบางทีการออกไปข้างนอกนะครับเห็นอะไรแล้วใจเรามันสบายเงี้ยนะครับเราจะเริ่มรู้สึกว่าผ่อนคลายพอเราผ่อนคลายนะครับเราไม่ตึงจนเกินไปเราก็จะมีไอเดียขึ้นมาครับผมเนี่ยก็จะเวลาถ้าได้ผ่อนคลายอาบน้ำเย็นๆนะครับปล่อยใจสบายๆบางทีไอเดียมันก็ขึ้นมานะครับ